ที่เรารองรับนักท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่นะคะทีนี้ในภาพรวมที่เรา อยู่ในทีนี้ก็คือว่า
โดยจากจำนวนจักรยานเนี่ยครับก็จะมีประมาณ150คันบวกลบโดยสถานีเนี่ยจะมีแต่ว่าถ้าสมมติว่าสถานีไหน ต้องบอกว่าคนนิยมเป็นพิเศษวันนั้นอาจจะขาดแคลนปุ๊บเนี่ยจะมีเจ้าที่เอาจากจุดอื่นมาเสริมให้มีสีสันสดใสเพื่อที่ว่าเรื่องของความปลอดภัยนะครับมีจุดสะท้อนแสงเวลาขับจะได้มองเห็นกันอย่างเงี้ยครับผม โดยค่าบริการเนี่ย ชั่วโมงแรกสำหรับคนไทยจะไม่คิดเงินนะครับสำหรับคนต่างชาติก็คิดเงินนะครับ2 ชั่วโมงแรกถึงจะ20 บาท ให้เอกชนทำครับเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเอกชนทำเนี่ยจะคล่องตัวกว่า นะครับ นะครับเนาะถ้าจะเอาออกนะครับผมก็ต้องทาบบัตรอย่างนี้ จนมันติ๊กอย่างนี้นะครับแล้วก็ออกได้ครับผม อย่างนี้นะครับ วางนะครับ มันดังตึ๊กแล้วก็ออกได้นี่ครับผม อย่างนี้ครับ